พี่น้องฮู้บ่ว่านี่คืออิหยัง ต้นบักสีดาเด้อ แต่ว่าผักไทรขึ้นหลายหลายแฮง นี่หน่วยมันสุกแล้ว เก็บเอาหน่วยมันไปเฮ็ดแนว อุ๊บ นี่จ้า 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 เห็นบ่
เพราะว่ามันยังอยู่ มันหัวมันหลาย เพราะว่าแม่นบ่
เก็บเอาหน่วยมันไปเฮ็ดแนว พู้นอีก โอ้ย เต็มไม้เต็มมือ หลายแฮง หลายแฮง นี่อีกจ้ะ ล้นมือแล้ว ล้นมือแล้วจ้าพี่น้อง ล้นมือแล้วจ้า ล้นมือแล้ว ไปไป กำลังสับดอกกระเจียว ชึบ เบิ่งนี่กิ่งพันธุ์เฮาอยู่ในคุนี่ เดี๋ยวเฮาสิไว้ให้มันป่งฮากป่งหน่อออกมาซะก่อน ตัดแบบนี้นะจ๊ะ ตัดแล้วก็ซำไว้ในกระสอบสัก 2 มื้อ 3 มื้อ มันแตกฮากแตกหน่อ เฮาค่อยสิเอาไปปลูกเด้อจ้าเด้อ หรือไผสิไปปลูกเลยก็ได้ คันใจร้อน ทุ่งนายามเย็น นี่ หมากกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบแดงใหญ่พันธุ์ซูดานเด้อจ้า แม่ข่อยกำลังเกียปลา ข่อยสิให้เบิ่งสระ สระ 2,500 บาทของกรมพัฒนาที่ดินเด้อจ้า ขอบสระพังลงหมดแล้วพี่น้องเอ้ย มีแต่ขี้ดิน มีแต่ขี้ดินทราย แม่ข่อยกำลังเกียปลาอยู่ ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง นี่คือสระหน่วยหนึ่ง นี่สระยาว 41 คูณ 15 เมตรจ้ะ แล้วก็ลงไป ลงไป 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 พู้น อีกสระหนึ่งสระโครงการคือกัน อันนั้นกว้าง 40 คูณ 16 เมตร ยาว 40 เมตร ความยาว 40 ความกว้าง 16 เมตร เพิ่นว่าจั่งซั้นเด้ นั่นต้นไม้ ต้นไม้เก่า ต้นไม้เก่าอยู่ตามที่นา ต้นสะแบงต้นนี้ นี่ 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 ต้นสะแบงต้นนี้ข้อยเกิดมาก็เห็นเลย ข้อยก็อายุ 36 ปีแล้ว
โอ้ย บ่ว่าแต่เธอเกิดแล้วเว้ย แต่แม่เกิดพุ้นเนาะ
พู้นแม่ว่าแต่แม่เกิด แม่อายุเท่าใด 58 แม่อายุ 58 ปีนี่ ต้นสะแบงต้นนี้ แม่ว่าแม่ก็เห็น <laughs> บ้านนี้สิปลูกป่า ลาวก็เลยจ่ม ลาวว่า นี่ปลูกมาตั้งแต่แม่บ่ทันได้เกิด มันก็ยังอยู่ส่ำนี้อยู่ ลาวว่า อันนี้ต้นมัง สองต้นเฮียงกันนั่นเป็นต้นมัง ข้อยเกิดมาก็เห็นโลด มันก็ใหญ่อยู่ส่ำนี้ล่ะ ต้นมัง ต้นสะแบง ต้นพะอุง นี่ต้นหว้า นี่ก็ต้นมัง ต้นมังภาษา นั่นก็เป็นคันคูนะ เป็นคูฮอง เป็นทิวฮอง แต่กี้มันสิมีแต่กอไผ่ บ้านเขามาขุดลอกใหม่ เฮาก็เลยบ่ควบคุมบ่ให้กอไผ่ขึ้น แล้วมันก็สิมีต้นอะลาง ต้นมัง ต้นบักม่วงหิมพานต์ ต้นยาง ต้นยางเขาเจ้าไปลงจ้ะ แล้วก็ต้นอิหยังก็ยูคาลิปตัส เพิ่นว่าซั่น ข้าวงามบ่ค่ะ ข้าวงามบ่จ้าพี่น้อง สิให้เบิ่งความแตกต่าง ข้าวเฮานี่หว่านปุ๋ย หว่านปุ๋ยเคมีอยู่จ้า แล้วก็ผสมกับปุ๋ยอินทรีย์ แต่ว่าบ่ใส่สารเคมี พวกยาฆ่าหญ้า ยากำจัดวัชพืช บ่ใส่ นี่จ้ะ แล้วก็ไฮ่นั่น ไฮ่นั่น ไฮ่นั่น ใกล้ๆ ต้นตาลนั่นจ้ะ นี่ ไฮ่อยู่ปลายนิ้วนี่ เป็นข้าวนาอินทรีย์ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี ใส่แต่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักค่ะ แล้วก็ปุ๋ยชีวภาพ อันเฮาหมักไว้